มาครับวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยผมพามาชมเจ้า DC 93 นะครับตัวนี้รหัส J-12 คันนี้ยังว่างอยู่ เป็นรุ่นหัวแอร์นะครับเป็น cabin แท้ศูนย์ นะครับชุดเพลา ช่วงล่างรื้อใหม่หมดแล้วตู้นวดถอดทำใหม่ แบบละเอียดนะครับคันนี้เช็คแบบละเอียดยิบเลย นะครับ โอเวอร์ฮอนชุดเพลาขับช่วงล่างให้ใหม่ นะครับชุดตู้หรือเช็คใหม่ลูกนวดต่างๆนี่มีเปลี่ยนบูช นะครับเหมือนที่ผมเคยทำคลิปบอกไปไม่รื้อ เช็คอย่างดีไม่มีทางเจอปัญหาที่อยู่ข้างในนะครับซ้ายมีบูช1ตัว ขวาบูชแน่นทุกตัวนะครับก็อาจจะมีเปลี่ยนชุดเพลา เดี๋ยวต้องให้ช่างเขาดูให้ละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ โครงสร้างไม่มีผุเลยนะครับแต่เราอยากให้รถเราสวยและใหม่ นะครับเราจึงทำการรื้อ เช็คพร้อมกับทำสี แยกชิ้นให้ละเอียด นะครับ J-12 คันนี้เล่มทะเบียนพร้อมชั่วโมงเท่าไหร่พันกว่า ใช่ไหม เดี๋ยวผมดูให้สักครู่เดียว ถอดกล่องออก ใช่ไหมไม่ได้ถอด ที่กุญแจมันทำไมมัน อ๋อถอดหน้าจอออกโอเคไม่เป็นไรช่างถอดหน้าจอออกทำความสะอาดนะครับชั่วโมงพันหรือใกล้ๆพันนี่แหละนะเดี๋ยวผมทำคลิป EP 2 เดี๋ยวผมแจ้งอีกทีแล้วกันเอาเป็นว่าเช็คเต็มระบบ นะครับในระบบพื้นฐาน standard โรงงาน คุณได้ระบบที่ละเอียด 100% นะครับแล้วก็มีชุดแต่ง ขยายปาก2.60 เมตรให้ละเอียด เลยนะครับมาดู เป็นตัวอย่างนะครับอันนี้เป็นของ J10 ตู้แอร์ ใจร้อนรอเอาคันนั้นนะครับ ใจเย็นนิดหนึ่งก็รอเอาคันนี้ step option เหมือนกันเป๊ะนะครับ สูตรของทางอู่เราผมพามาดูเครื่องยนต์สักนิดหนึ่ง แห้งๆ กาวเดิมน็อตไม่ขยับขยับแค่น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ประมาณนี้ชุดคอมแอร์ยังสวยอยู่เลยระบบแอร์ล้างระบบให้ใหม่ทั้งหมด นะครับล้างทั้งหมดนะครับ แผงคอยต่างๆ คอยร้อนคอยเย็นถอดเช็คใหม่หม้อน้ำถอดส่งร้านหม้อน้ำเรียบร้อยนะครับรถแค่ชั่วโมงพันบวกลบ ก็ต้องถอดนะครับ มาตรฐานของเราเอาไปร้านแล้วใช่ไหมคันนี้ โอเคประมาณนี้นะครับ J-12 สนใจ J-12 กับ J10 เป็นรุ่น 93 หัวแอร์เหมือนกันเลยนะครับเล่มทะเบียนพร้อมทั้งคู่ เช็คพร้อมใช้งานทั้งคู่เลย มา แถมนิดนึง สิ่งที่จะได้เห็นไหมครับ ออปชั่นเต็มแบบนี้ ลูกปืนฝาลูกป้อนใหญ่ 2 ฝั่ง โซ่ลำเลียงใหม่ยกชุด คันนี้ลูกป้อนใหม่ด้วย ปากคอเลดเช็คละเอียดยิบเลย ลูกปืนเพลาคอ บูทคอ ท็อปสุด ไม่รู้จะท็อปยังไงแล้วนะ ตั้งแต่ปากตั้งแต่คอ ระบบทั้งคัน J10 ยังว่าง J12 ก็ยังว่าง 93 แต่งทั้งคู่เป็นหัวแอร์โรงงานทั้งคู่นะครับ สวัสดีครับ